มีนั่งแท็กซี่มาด้วย สวัสดีครับพี่ ไม่ธรรมดา
โอ้ดีใจจัง
ฮะ
อุตส่าห์มาตั้งแต่ตี 4ค่ะ มาจากกรุงเทพ
ออกจากบ้านตีสี่เลยพี่
ค่ะ เนี่ยลูกอยากได้รถก็เลยมาดู
โอ้ ครับคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ยังสาวอยู่เลย แล้วทานข้าวก่อนไหม
ยังไม่หิวอะไม่มีใครหิวเลย
หวานดูแลค่ารถให้ก่อน เดี๋ยวพี่จองรถมาเองเหรอ
ไม่รถแฟนค่ะ
อ๋อโอเค
เขาอยากมาดูรถ ลูกชายอยากมาดู
ครับพี่สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวหนูหาที่จอดให้ค่ะ
ได้ เดี๋ยวจอดในร่มตรงนี้ไหมน้องเกด
คุยกับน้องเขาอยู่ว่าพ่อเขาขับแท็กซี่แล้วลูกเขาขับแก๊ปเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไร
ซอยกลาง ได้ ออกได้ ไม่งั้นเดิน พ่อครับ
เพราะตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวพ่อเดินหน้าถอยหลังจอดตรงนี้ให้ผมก็ได้ครับพ่อ เดี๋ยวแป๊บนะพ่อแป๊บนึงนะรถมาทางขวานะครับแป๊บนึง เดินหน้าถอยหลัง เดี๋ยวพ่อเดินหน้าถอยหลังจอดนี่เลยครับ จอดนี่เลย
ใช่
มายาวเลยครับยาวเลยครับพ่อยาวเลยครับ ไปได้เลยฮะ
แม่เอากินข้าวลงก่อนเนาะ
ได้ครับผมได้เลย
แม่ยังไม่ได้ซื้อเลยไม่ถึงไรนี่นะ
พ่อถอยเลยครับดูหลังให้อยู่ครับยาวเลยยาวเลยยาวเลยไปเลยไปเลยฮะไปเลย เลย ครับ เชิญนะครับเชิญนะครับ เต็งลงไหมลูก <laughs> สวัสดีลูกสวัสดีลูก เอาชาเขียวกาแฟเต็งช็อกโกแลตสั่งได้เลยนะครับ พ่อกาแฟไหม
ไม่พวกเรียบร้อยมาแล้วกาแฟตั้งแต่เช้าแล้ว
ล็อก รถกันนะครับ
เดี๋ยวทานข้าวก่อนก็ได้ค่ะพ่อ
ไม่เป็นไร
ออกจากกรุงเทพตั้งแต่ตีสี่ เชื่ออะไรทำไมถึงมาถึงนี่